สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนไม่ตกกระแสแทค ภรัณยูโพสต์รูปขูดสติกเกอร์วัดท่าไม้ทิ้งกลายเป็นกระแสในโลกโซเชียลเลยก็ว่าได้ครับขณะที่บรรดาลูกศิษย์วัดท่าไม้แห่ขูดสติกเกอร์ออกหลังจากที่หลวงพี่อุเทนและหลวงพี่แซมวัดท่าไม้ได้ออกมาเปิดใจในรายการโหนกระแสปมบวชให้ปอโรเบิร์ตโดยเผยว่าพระอย่างน้อยใช้ศาสนาดึงได้ถ้าไม่ให้บวชก็อาจมีสิทธิ์หนีคดีไปต่างประเทศในขณะที่นักแสดงหนุ่มแท็ค ภรัณยูออกมาเคลื่อนไหวด้วยการโพสต์อินสตาแกรมระบุข้อความว่าใจเย็นๆลูกพี่ลูกพี่ลูกพี่ก็ใจร้อนเกินไปแฮชแท็กเอาแอลกอฮอล์ล้างด้วยนะกระจกจะได้ใสๆแฮชแท็กไงลอกกันสนุกเลยวันนี้แฮชแท็กน้ำยาพร้อมใจพร้อมเราลอกได้ขณะที่กระแตอาสยามก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าดีนะไม่เคยไปวัดนี้ขณะที่บนโลกโซเชียลได้มีการแชร์ภาพบรรดาลูกศิษย์วัดท่าไม้ขูดสติกเกอร์ออกเป็นจำนวนมากท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ